สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมทั้งใหม่และเก่านะครับ ทาง YouTube เลขเด็ดแอดต่อนะครับ หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ สถิติก็7งวดนะครับ7งวดติดด้วยกันนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัว นะครับต่อจากงวดที่แล้วนะครับอันนี้ไม่เขียนใหม่นะครับ FC นะ หรือจะพูดว่าเป็นสูตรใหม่ก็ได้แล้วแต่ FC ชอบกัน เป็นแนวทางนะครับ ก็หาหลักสิบแม่นๆนะฮะมาใส่เอานะครับหรือจะรอทางของผมก็ได้เดี๋ยวเอามาลงให้ชมนะครับกับสูตรหลักหน่วยล่าง2ตัว นะฮะเพื่อ FC จะฝันต่อเนื่องนะ เอาไปจับคู่จะได้หาลอตเตอรี่กันนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการทดสอบสถิตินะครับสถิติผลออกรางวัลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับผลรางวัลจะออกอะไรนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับนะ ก็สำหรับชุดสรุปพิเศษนะครับฮานอยลาวนานะครับแล้วก็รัฐบาลไทย รับชมฟรีนะครับก็แอดไลน์เข้ากลุ่มนะครับพิมพ์ @309pkgoe นะครับสอบถามพูดคุยได้ชื่อกลุ่มบ้านมั่งมี666นะครับแอดไลน์ไปพูดคุยกันเด้อ นะครับ ก็ในส่วนของลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ก็เข้าตัวกันเนาะไม่เข้าตัวไม่ได้เข้าตัวเจาะนะครับก็ เดี๋ยวว่าใหม่ในวันศุกร์นะครับนะ เอามาต่อกันนะครับ งวดแรก คำนวณได้0และ3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0และ3ได้อะไรอ่ะทำไมผมลืมแล้วอ่ะ ได้ผลรางวัลที่ได้นะครับ ผลรางวัลที่ได้ก็คือ90ก็จะเลข0ในหลักหน่วย ล่างนะครับสูตรนี้ปักหลักนะครับ งวดแรกผ่านไป มาดูงวดที่2คำนวณได้9และ2ผลรางวัลที่ได้7 9หลักหน่วยเข้าที่เลข9นะครับหลักหน่วยเป็นเลข9ตามนี้ครับเป็นงวดที่2 งวดที่3ครับ คำนวณได้4และ7ผลรางวัลที่ได้นะครับ1 7เลข7เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง นะครับเป็นงวดที่3งวดที่4ครับ คำนวณได้0และ3ผลรางวัลที่ได้ครับ60เป็นงวดที่4ครับ งวดที่4งวดที่5ครับ คำนวณได้9และ2ผลรางวัลที่ได้4 2หลักหน่วยล่างเลข2นะครับที่เข้า เป็น5งวดติด นะครับ เป็นสูตรเดิมสูตรเก่าเด้อ FC เด้อไม่ใช่สูตรใหม่นะ ครับงวดที่แล้วก็จับ8ไม่ได้มี9เนาะก็ เป็นการจับเทียบเลขเด็ดมาชนกันนะครับนะจับแพะชนแกะไปตามภาษานะครับนะ ก็สุดท้ายไม่มานะครับนะ ทีนี้มาต่อในงวดนี้นะครับงวด ถัดมา คำนวณได้0และ3นะ0และ3ผิดคาดไป1งวดนะครับ FC นะ เพราะผลรางวัลที่ได้ใน งวดนั้นก็คือ50431นะครับ50431อันนี้ได้หลัก10บนด้วย ได้หลัก10ล่างนะครับมันเข้าที่หลัก10ล่างนะครับผลรางวัลที่ได้ก็คือ3 1เข้าหลัก10ล่างครับ ผิดคาดนะครับงวดนี้ผิดคาด ไปเข้าหลัก10บนนะครับ FC นะครับเนี่ยเข้าหลัก10บนนะ ก็ผิดคาดไปนะครับเข้าหลัก10บนหนึ่งงวด ทีนี้ในงวดถัดมานะครับ คำนวณได้6กับ9ผลรางวัลที่ได้ก็คือ 8 9 เข้าที่ เลข9ในหลักหน่วยล่างอ่ะ ผิดคาดไป1งวดก็จากนั้นก็กลับมาเดินต่อนะครับ วันนี้ก็ต้องหาตัวชนดีๆมาให้ FC ได้เอาไปเทียบชนกันจะได้เลขเด็ด นะครับกับหลักหน่วยล่างอ่ะ ไปดูสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณนะครับนะสูตรการคำนวณ ตัวเลขนะครับเป็นสูตรที่ ง่ายแต่เดินดีนะครับสถิตินี่ครับที่ใช้จริง FC สถิติที่ผมได้ใช้จริงนะ1 2 3นี่คือใบเก่านะ ที่ใช้จริงนะครับนะ ทีนี้มาดูงวดนี้ ทำยังไงนะครับก็ ให้นำนะครับรางวัลที่1มาตั้ง4 3 4 5 0 4 8 9ใช้หลักพันนะเลข4จำนวน2ครั้ง หน่วยบน1ครั้ง10ล่าง1ครั้งนะครับบวก3คงที่นะครับ4บวกกัน3ครั้งนะครับก็จะเป็น12 12ไปบวก8ตัวนี้ไม่ต้อง503สิ ตัวนี้ต้องเป็น3ตัวนี้ต้องเป็น3นะได้503นะถึงจะถูก4บวก4เป็น8นะครับ8ไปบวก8บวก3เป็น11 11 11ไปบวก9โอ้11ไปบวก8เป็น19 19ไปบวก3เป็น22ได้2บวก3คงที่ครับ ได้5ดังนั้นนะครับในสูตรหลักหน่วยล่างของเราในรอบนี้ได้คือ2และ5นะครับ FC นะ ได้2กับ5นะครับกลับไปหน้าแรกนะครับ FC กลับมาที่หน้าแรกอันนี้เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่าง ที่เป็นสูตรที่เด่นดี มาดูในงวดนี้นะครับ ได้2กับ5ก็ ไปรอลุ้นกันครับในวันที่16จะมาตาม ที่ได้ให้หรือเปล่านะครับ2กับ5จะติดมาในตำแหน่งใด นะครับนะ ในวันที่16นะครับ 67นะครับนะ FC ชอบก็นำไปใช้นะครับขัดใจก็มองผ่านๆไปนะ กับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับนะ ก่อนจากกันก็ขอชี้แจงนะฮะฝากกดใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไม่กด กระดิ่งนะฮะฝากกดไว้ด้วยก็แล้วกันนะก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ